สงครามราคาครั้งใหญ่ รถ EV รถน้ำมันปะทะกันเดือด ใครอยู่ ใครร่วง สถานการณ์ยอดขายรถยนต์เข้าขั้นวิกฤต รถยนต์หลายแบรนด์แข่งกันลดราคา ตลาดรถยนต์ไทยน่าจับตามอง สวัสดีครับ ผมสาริตครับ วันนี้เราพูดคุยกันถึงสถานการณ์การลดราคาของรถยนต์ณปัจจุบันนะครับ โดยรถญี่ปุ่นเกาหลีและจีนสู้กันเดือดเลยทีเดียวนะครับ สถานการณ์ลดราคารถยนต์เป็นเรื่องปกติของทุกปี ค่ายรถหลายแบรนด์ประกาศลดราคา งัดมัดเด็ดจัดแคมเปญโปรโมชั่นสู้ตลาดรถ EV ตลาดรถยนต์ไทยในช่วงต้นปี 2567 เปิดฉากกันอย่างดุเดือดทั้งแบรนด์ญี่ปุ่น เกาหลี และจีน โดยเดือนมกราคม 2567 นี้ พบว่าตลาดรถยนต์ไทยมียอดขายทั้งสิ้น 54,814 คัน ลดลงจากเดิม 16.4% กลุ่มรถยนต์ที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นก็น่าจะหนีไม่พ้นกลุ่มรถยนต์นั่งหรือรถเก๋ง โดยมียอดขายทั้งสิ้น 23,412 คัน เพิ่มขึ้น 2.4% แต่กลุ่มรถยนต์ที่มียอดขายลดลงก็น่าจะหนีไม่พ้นกลุ่มรถกระบะที่มียอดขายทั้งสิ้น 31,402 คัน ลดลงจากเดิม 26.5% การเติบโตของกลุ่มรถยนต์นั่งคาดว่าส่วนหนึ่งมาจากแบรนด์จีนอย่างเช่นรถ EV ที่เข้ามาตีตลาดรถยนต์ไทย ในขณะที่รถญี่ปุ่นเกาหลีหลายแบรนด์ยอดขายหดตัว จึงทำให้แต่ละแบรนด์จึงต้องงัดมัดเด็ดมาสู้ ทั้งเปิดตัวรถยนต์ใหม่ จัดแคมเปญลดแลกแจกแถมมาสู้กัน อย่างเช่นแบรนด์ซูซูกิที่ตั้งเป้ายอดขายปีนี้ไว้ที่ 12,000 คัน ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ด้วยสถานการณ์การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความร้อนระอุยิ่งรถ EV เข้ามาตีตลาดรถยนต์ไทย จึงทำให้แบรนด์ซูซูกิต้องประกาศลดราคารถยนต์ 2 รุ่น อย่างเช่น รุ่น Suzuki Ciaz ที่เป็นรถอีโคคาร์ซีดาน และ Suzuki XL7 ที่เป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง รุ่น Suzuki Ciaz ประกาศลดราคารุ่นละ 150,000 บาท โดยรุ่นเริ่มต้นอย่างเช่น GLMT ราคาเดิมอยู่ที่ 628,000 บาท ปรับลดราคาลงมาเพียงแค่ 378,000 บาท ถัดมารุ่น GLCVT ราคาเดิมอยู่ที่ 564,000 บาท ปรับลดราคาลงมาเพียงแค่ 414,000 บาท ถัดมารุ่น GLX CVT ราคาเดิมอยู่ที่ 628,000 บาท ปรับลดราคาลงมาเหลือแค่ 478,000 บาท รุ่นตัวท็อปอย่างเช่น RS CVT ราคาเดิมอยู่ที่ 678,000 บาท ปรับลดราคาลงมาเพียงแค่ 528,000 บาท ด้าน Suzuki XL7 ปรับลดราคารุ่นละ 80,000 บาท ทำให้รุ่นเริ่มต้นมีราคาเพียงแค่ 734,000 บาทเพียงเท่านั้น ด้านแบรนด์ฮุนไดก็ไม่ยอมแพ้ครับ ประกาศลดราคา 2 รุ่น รุ่น Stargazer และรุ่น Creta รุ่น Stargazer รุ่นเริ่มต้นอย่างเช่นรุ่นเทิร์น 7 ที่นั่ง ราคาเดิมอยู่ที่ 769,000 บาท เหลือเพียงแค่ 619,000 บาท ตัวท็อปอย่างเช่น X6 ที่นั่ง ราคาเดิมอยู่ที่ 939,000 บาท ราคาใหม่ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 789,000 บาท รุ่นเคต้าก็ไม่ยอมแพ้ครับ ประกาศลดราคาเช่นเดียวกันครับ รุ่นเริ่มต้นอย่างเช่น 1.5 เทิร์น ราคาเดิมอยู่ที่ 789,000 บาท ลดราคาลงมาเหลือแค่ 639,000 บาท ตัวท็อปอย่างเช่น 1.5 Smart ราคาเดิมอยู่ที่ 899,000 บาท ปรับลดราคาลงมาเพียงแค่ 749,000 บาท ด้านแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเช่น Mazda ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ประกาศมอบส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 120,000 บาท อย่างเช่น Mazda 2 ที่ประกาศโปรโมชั่นลดราคาสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท แบรนด์จีนก็ไม่ยอมแพ้ครับ อย่างเช่นแบรนด์ Great Wall Motor ที่ประกาศลดราคารุ่น Haval H6 PHEV ลดมากถึง 300,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 1,399,000 บาท แบรนด์ BYD ก็เช่นเดียวกันครับ ประกาศลดราคาในช่วงต้นปีทั้ง 3 รุ่น ตลาดรถ EV ถือว่าคึกคัก จึงทำให้คนอยากซื้อรถ EV มากขึ้น เป็นแบบนี้รถน้ำมันจะสู้รถ EV หรือไม่ ตามที่มีรายงานยอดขายออกมาทำให้คนจับตามองรถ EV ไม่น้อย เพราะยอดขายรถ EV พุ่งขึ้นติด1ใน 5 ยอดขายในช่วงต้นปีทำเอารถน้ำมันหลายแบรนด์สะเทือน อย่างเช่น Suzuki ที่มียอดขายร่วงลงมาเรื่อยๆ เดือนมกราคม Suzuki มียอดขายเพียงแค่ 470 คัน ซึ่งแตกต่างจากช่วงต้นปี 2516 แบบชนิดที่ว่าห่างกันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ต่างกับแบรนด์ที่เข้ามาตีตลาดรถยนต์ไทยได้ไม่นาน อย่างเช่นแบรนด์ BYD ที่มียอดขายดีตั้งแต่ต้นปี 2517 เดือนมกราคม 2517 นี้ มียอดขายสูงถึง 7,806 คัน สถานการณ์ณ ปัจจุบันยังถือว่ารั้งอันดับ 4 เรียกได้ว่ายอดขายดีตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวครับสำหรับแบรนด์ BYD เรามาดูยอดขายที่น่าเป็นห่วงครับอย่างเช่นแบรนด์ซูซูกิครับเดือนมกราคม 2517 นี้มียอดขายเพียงแค่ 470 คัน ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันอยู่ที่ 53.60% เพราะปกติแล้วซูซูกิมียอดขายเดือนละไม่ต่ำกว่า 1,000 คัน ย้อนกลับไปดูเดือนมกราคม 2566 ยอดขายของซูซูกิอยู่ที่ 1,013 คัน รวมทั้งสิ้นปี 66 มียอดขายอยู่ที่ 12,151 คัน โดยปี 2567 นี้ซูซูกิก็ตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่ 12,000 คัน เช่นเดียวกับปีที่แล้ว อีกแบรนด์ที่น่าเป็นห่วงไปไม่น้อยครับในกลุ่มรถกระบะอย่างเช่นอิซูซุยอดร่วงตั้งแต่ต้นปีครับเดือนมกราคม 2517 นี้มียอดขายอยู่ที่ 7,930 คัน ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกัน 45.87% ถือว่ายอดรถกระบะของอิซูซุร่วงเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะแต่ละเดือนของอิซูซุมียอดขายไม่ต่ำกว่าเดือนละ 10,000 คัน ย้อนกลับไปดูเดือนมกราคม 2566 แบรนด์อิซูซุยังมียอดขายดีนะครับอยู่ที่ 14,651 คัน ยอดขายรวมทั้งสิ้นทั้งปีนะครับอยู่ที่ 151,935 คัน เป็นเพราะอะไรครับทำไมแบรนด์อิซูซุถึงมียอดขายร่วงขนาดนี้ ต่างกับแบรนด์ BYD ครับเดือนมกราคมนี้นะครับมียอดขายอยู่ที่ 7,806 คัน เป็นรุ่นเดียวที่มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมากนะครับจากปีที่แล้ว BYD มียอดขายเพิ่มขึ้น 65% เมื่อย้อนกลับไปดูปี 2566 เดือนมกราคมนะครับ BYD มียอดขายเพียงแค่ 1,046 คันเพียงเท่านั้นนะฮะเทียบเท่ากับแบรนด์ Suzuki เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ BYD เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ครับ BYD มียอดขายพุ่งมาอยู่ที่ 7,806 คันในเดือนมกราคม 2567 ถือว่าตลาดรถ EV คึกคักนะครับเพราะว่าแบรนด์ BYD นี้ครับก็ประกาศลดราคา 3 รุ่นนะฮะ BYD Seal BYD Atto 3 แล้วก็ BYD Dolphin นะครับ สถานการณ์ตลาดรถยนต์ไทยน่าจับตามองครับต้องรอลุ้นครับว่าแบรนด์อย่างเช่น Isuzu นะฮะจะขึ้นมาหรือไม่นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกันเรสซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com